วันนี้กินได้เทปแป๊บเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนั่งกินเบียร์
เดี๋ยวนั่งกินเบียร์บ้าน
แต้มอะไรวะ
เดี๋ยวรอกัน
อันนี้แก้วพี่เหรอ จำได้ด้วยเหรอวะ ได้เดี๋ยวมาไปซื้อใหม่
แต้มอะไรแต้มอะไรแล้ว ฮะ
ตรงนี้
เอาทักทายทั้งสองท่านนะครับ เข้ามาตอนนี้ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ เจ้าโจ้ทีมนะครับ ขึ้นนำไป 6-0 แล้วนะครับ ตอนนี้
ข้าวเดียวดอก2-1 2-1ไปเดือด
เป็นตะกร้อเหลี่ยมซ้อมนะครับ โจ้ทีมจับคู่ซ้อมกับเดินสายดินแดงนะครับ โจ้ทีมราชวิถีนะครับ ใส่เสื้อสีส้มนะครับ เบอร์3กับเบอร์4นะครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยมซ้อมนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อก เอาเจ้า ทีมเตะหายนะครับแบบนี้
เกี่ยวไม่ได้เพราะว่าลูกเขาเตะ
อยู่กันยาวๆถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ คงได้หลายคู่อยู่
สบาย
เอาเจ้าโอเสิร์ฟมาเดินสายเปิดยกขึ้นไปยังไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้เตะดีนะครับ
แต่ถ้าลูกนั้นหันมานะเกมเปลี่ยนเลยนะเปิดไปสวยมากเลย
ก็เราไม่กลัวโควิดนะครับ ส่วนโควิดก็อยู่ส่วนโควิด คนเตะก็เตะไปห้างยังเปิดตะกร้อก็ต้องเปิดเอาเข้าป้าก็ไป ทุกคน
ไม่ไปไหนเลยจากกรุงเทพเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนเลยไม่ออกกันก่อนเลย
นักกีฬาที่นี่โดนกักตัวหมดแล้วนะครับ ห้ามออกนอกจากกรุงเทพ เปิด เจ้าโจ้ยกขึ้นมาเจ้าทีมว่าไงเอายกหล่นนะครับเดินสายเปิดเตะเข้าไปเรียบร้อยเอาโดนเกี่ยวเจ้าโจ้เปิดมาเจ้าทีม เอาดีนะครับเขี่ยเบาๆนะครับเขี่ยไม่ถูกทักทายคุณยงยุทธนะครับ
มันเล่นกับอาจารย์มาเลยนะอาจารย์มาเลยนะ
ทักทายคุณยงยศนะครับคุณปริญญานะครับ มันอาจจะไม่นิ่งนะครับไม่ได้ถือขากล้องมาพอดีมากินข้าว เห็นสนามตะกร้อก็ต้องแวะ พอเรารักตะกร้อเดี๋ยวเตะตะกร้อเสร็จจะเอาตะกร้อไปต้ม แบ่งกันคนละลูกละลูกมีหลายลูกอยู่นะครับ มีเซียนไก่ตีด้วยอยู่แถวเนี้ยไก่แพ้เขาเอามาต้มนะครับพี่แสงเราไปตีไก่ไหนไม่รู้ไก่แพ้ฆ่าไก่ต้มเลย ต้มให้นานๆนะครับมันคงต้องเปื่อย ทักทายคุณอนันต์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านเทพทองหล่อนะครับ มิตรทีนส่งหมดยังครับมิตรทีนเจ้าเทพทองหล่อ เอาเสิร์ฟมาเดินสายเปิดด้วยเข่ายกเข้าไปว่าไงเตะดีนะครับ อ้าวทักทายเจ้าโอนะครับเจ้าเอฟนั่งเหงาหงอยอยู่ข้างเสาไฟเนี่ยครับ ยังไม่โดนทำโทษวิ่งรอบสนามเลยวันนี้ พรุ่งนี้เจ้าโอมานี่นะเจ้าโอ ตลาดภูไม่ต้องซ้อมพรุ่งนี้มาซ้อมที่นี่ดินเด มากับเจ้าเอฟแบบพรุ่งนี้ ทักทายทั้ง44ท่านที่เข้ามาตอนนี้นะครับ เจ้าโจ้เสิร์ฟมาเดินสายเปิดด้วยหัว เอายกขึ้นไปว่าไงเตะ ปาดลงฝั่งตัวเองไม่ได้นะครับ ปาดไม่ข้ามเน็ตนะครับ
มันกลัวไม่ตายลูกที่มันต้ามันกลัวไม่ตายมันก็เหนียวไงระแวงไงเตะ มันพะวงกันเล่น
เอาเสิร์ฟมาเปิด
ชงชงไม่รู้จะชงได้มันเลย
เอายกขึ้นไปว่าไงเตะเรียบร้อยโดนเกี่ยวเจ้าโจ้
เงียบไปเลย
เอายกขึ้นมาเจ้าทีมว่าไงแก้ไขมาก่อนเดินสายเปิดเดินสายยกขึ้นไปว่าไงว่าไงเตะติดเจ้าทีมเต็มเต็มเลยนะครับ ติดหน้าอกเต็มๆนะครับใต้ราวนมฝั่งขวาดีนะไม่ถูกหัวใจหัวใจอยู่ฝั่งซ้าย เอาเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปทางไหนเอาเสิร์ฟไปหาเจ้าทีมเปิดหัวเจ้าโจ้ยกขึ้นมาว่าไง เตะใส่หลังเอาออกข้างสนามไปนะครับ
น่าจะออก
เอาทักทายพี่สิมนะครับพี่สิมคนดีห่อทองแบ่งกันด้วยเด้อ ปีใหม่แล้วเอาห่อทองมาแบ่งกันเอาเตะไปเอาออก ครับขอบคุณเลยครับพี่สิม
พี่ชงไหลเข้าหัวมันเลยพี่มันเตะดี
ก็ซ้อมกันไปแหละพี่
ไหลเข้าหัวมันพอเสียแล้ว
ห้างเขายังเปิดเลย
ไหลเข้าหัวมันเตะ
น้ำตะกร้อมันเป็นที่โล่งเราก็ต้องซ้อมกันไป
โอ้โหสดดี
ทักทายพี่แสงนะครับพี่แสงเซปักนะครับ พี่แสงวันนี้ มาที่สนามอุ้มไก่มาตัวหนึ่งนะครับไปตีไก่แพ้ที่ไหนไม่รู้เอามาต้มแล้ว
ให้เขา เตะได้ทุกคน ไม่บอกเขาว่าชอบแบบไหนตะกร้ออ่ะบอกเขา
หลายๆคนนะครับรอกินต้มไก่ตีพี่แสงนะครับไก่ตีแพ้มาอุ้มมาต้มเลย
ปั้นได้ ชอบก็ไปก็ ธรรมชาติคนชงเขาชงไปอย่างนั้นแหละ
สายเสือไปเจ้าโจ้เปิดยกขึ้นมาเจ้าทีมว่าไงเตะเรียบร้อยดีนะครับแบบเนี้ย แล้วก็เสือแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกยกเข้าจุดเตะได้ทุกลูก แต่จะข้ามไม่ข้ามอีกเรื่องหนึ่ง เตะไปก่อน ขอบคุณทั้ง50กว่าท่านที่เข้ามานะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยมซ้อมนะครับ เราชอบตะกร้อพอรู้ว่าเขาเตะตะกร้อดันล่นมาจะกลับถึงบ้านแล้วนู่น บ้านอยู่พระราม2จะถึงบ้านแล้วต้องวิ่งมาหาข้าวกินแถวดินแดง เจอสนามตะกร้อข้าวอย่าเพิ่งกินดูตะกร้อก่อน เอาทักทายเจ้าเฉลิมพงษ์นิลมัยนะครับหรือเจ้าติ๊กสเปิร์มพิฆาต กลับมาถึงกรุงเทพยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเดินทางกลับโคราชอีก ขยันจังเลยเจ้าติ๊กบอกไปธุระ ใช่เจ้าติ๊กนี่ไอเฉลิมพงษ์นิลมัยอ่ะเจ้าติ๊กสเปิร์มอ่ะ ติ๊กตัวเล็กๆ แต่ใจไม่เล็ก คนตัวเล็กแต่ใจไม่เล็ก เขียวอาชีพนะครับเจ้าติ๊กสเปิร์ม กับเจ้าทิมมีคนหนึ่ง ทักทายด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณธีรยุทธ์บุตรงามที่ช่วยแชร์ แต้มเท่าไหร่แล้วครับ เจ้าโจเปิดเอายกล้นมานะครับเดินสายยกขึ้นไปว่าไงเตะเองเลยเรียบร้อยดี ยกเองเตะเองชงเอง คนซ้อมก็ซ้อมกันไปคนซ้อมคอก็รออยู่ข้างหลังอยู่ข้าง มีซ้อมคอด้วยนะครับ หมดไปหลายขวดแล้ว
เสีย เดี๋ยวกองจองมันท้อเพื่อเสียเดี๋ยวมันเหนื่อย
ครับ ว่าไงแล้วทีมเตะหายปึ้ง
โอ้ยหมดแล้ว แอดมินแย่เลยทีนี้
เต็มอกเลยครับแล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักกีฬาเลย หลบจากกล้องนะครับเอาโทรศัพท์หลบก่อนแต่ดูก็หลบไม่ได้ รู้จักติ๊กมวยน้อยเปล่าครับ มวยไม่น้อยหรอกติ๊กกับตัวน้อย แต่ตอนลงเล่นสนามน่ะเป็นมวยใหญ่ บอกติ๊กมันหลัง ทางเจ้าเทนนี่ครับที่เจ้าเทนเนี่ยเจ้าเทนบอกมาซ้อมกันที่ประชาสงเคราะห์นะครับซอย1นะครับ เอาเปิดเอายกขึ้นไป ว่าไงเตะให้เน็ตนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณทั้ง40ท่านที่เข้ามาติดตามนะครับตอนนี้
ลูกอะเขา กดดันฝั่งนู้นไง
เอาเดินมาเปิดด้วยหัวเอายกขึ้นไปเตะว่าไงเตะดีนะครับเอาโดนเกี่ยวเจ้า เอาละครับเจ้าโจ้ยกมาเจ้าทีมเตะเอาโดนเกี่ยวกับ ยกขึ้นไปว่าไง เขียวอ่ะโดนเกี่ยวเอาเรียบร้อยนะครับเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับเพราะหมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้ นักกีฬาเตะไปคนนั่งรอก็กินเสือกินสิงไปนะครับ ฝั่งแม่บ้านก็นู่นรอส้มตำนะครับ เจ้าเต้จุฬาเป็นกุ๊กนะครับต้มไก่พี่แสงพี่แสงไปตีไก่แพ้มาอุ้มมาโตมาฆ่าเลยครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าทีมเปิดเจ้าโจ้เปิด เจ้าทีมว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้เอามาหาหม้อไก่แล้ว เดี๋ยวได้ต้มยำตะกร้อนะครับตอนนี้ เสิร์ฟมาเปิดเอาเปิดแตกเอาเปิดด้วยหัวจะโจ้ยกมาเจ้าทีมว่าไงเตะดีนะครับแบบนี้เอา
อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย
ครับ พี่แสงบอกว่าป๋าก็ว่าไปก็ใช่แล้วไก่ตีแพ้จะเก็บไว้ทำไมล่ะ ตีอีกก็แพ้อีกต้มกินแซ่บๆต้มไก่ตี ไก่ตัวละ50,000มาต้มเหลือถ้วยละ50 บาท
ไก่พิเศษ แสงมันสุกเขาว่าจะไปกินต้มไก่เดียวเลย ที่ค้างไว้อยู่ท่าน้ำ เขาว่าขึ้นไปหยาบดีเขาว่า
เอาเปิดนะครับ เอายกขึ้นไปว่าไง เขียวเบาๆเจ้าทีมได้แต่ยืนมองแล้วครับ
เอาหน่อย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 
อันนี้ชนะแพ้กินต้มไก่นะครับไก่พี่แสง เอาละครับเอายกขึ้นไปว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับเตะเข้าช่องกลางเจ้าโจ้ไปดักอยู่ทางขวาเขาเตะเข้าช่องกลางเจ้าทีมก็ยืนมองเจ้าโจ้ก็ยืนมองเรียบร้อย
ที่เราคุยกันไหมเหลี่ยมเสือแปรข้ามไปอ่ะ
ยังมีอยู่2-3 เหลี่ยมนะครับนู่นเจ้าฟิวพระราม3นู่นน่ะยืนอยู่ข้างหลังน่ะ เอาเสือไปเจ้า ทีมเปิดเจ้าโจ้ยกขึ้นมาว่าไงเจ้าทีมเตะดีนะครับเอาโดนเกี่ยววิ่งตามไม่ทันแล้วตอนนี้ออกข้างสนามไป เอาเปิดเอายกขึ้นมาว่าไงมองไปข้างหลังอ่ะ ยกเข้ามาว่าไงเจ้าทีมเตะดีนะครับ
หันก็ว่าหาคาเบียร์ โดนเขาอีก2 ขวด
ไม่ต้องพูดเลยพี่แสงไก่เสียไก่ต้มอยู่ในหม้อนู่นนะ ข้าวก็มีแล้ว อ้าวจบแล้วครับเจ้าโจ้กับเจ้าทีมเอาชนะแบบขาดลอย กับเดินสายจากดินแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวคู่ต่อไป เดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะครับเจ้าเทนนะครับเจ้าเท นดินแดงนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเจ้าฟิวพระราม3กับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ